ครับเรียนเชิญผู้ว่านะครับ ปิดทอง ลูกนิมิตพร้อม ถวายผ้าไตรเป็นประเดิมนะครับ ครับ ครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระรับศีลพร้อมกันนะครับ กราบก่อนสามครั้งนะครับกราบ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ใจรับศีล โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เอสรณะขมนังนิทิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังเวโสทะเย
สาธุ
เรียนเชิญท่านอภิรัตน์ป้องกันในอำเภอเมืองยโสธรได้กล่าว รายงานและอ่านประวัติความเป็นมาของวัดป่าน้ำคำน้อยขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระราช พัชรยานมุนี และคณะพระเถรานุเถระทุกรูป กราบเรียน ท่านชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัด ยโสธร และคณะญาติธรรมทุกท่าน ในนามของ นายอำเภอเมืองยโสธรกระผม นายอภิรัตน์ป้องกัน ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระราชพัชรยานมุนี และท่านผู้ว่าการจังหวัด ที่ได้สละมาเวลาเป็นประธาน สงฆ์และประธานฆราวาสฝ่ายฆราวาสในครั้งนี้ และก็ขอต้อนรับคณะญาติธรรมจาก จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดใกล้เคียง ในงานพิธีตัดลูกนิมิต วัดป่าน้ำคำน้อยในวันนี้ ขออนุญาตนำเรียนประวัติการก่อตั้งวัดป่าน้ำคำน้อย ให้ทุกท่านได้รับทราบพอสังเกต วัดป่าน้ำคำน้อย ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้าง วัด โดย นายคำบุเหมลา อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งอยู่ที่ตำบลตาดทองอำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และได้รับอนุญาตให้สร้างวัดณหมู่บ้าน หมู่ที่สองตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธร และ ด้วยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม กระทรวงศึกษาธิการ จึงประกาศตั้งเป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนา มีนามว่า วัดป่าน้ำคำน้อย เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และได้รับประกาศพระราชทานวิสุงคามสีมา ตามบัญชีรายชื่อวัด ที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ สามสิบสี่ กำหนดเขตพันธสีมา กว้าง สี่สิบ เมตร ยาว แปดสิบ เมตร ณ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วัดแห่งนี้ มีเจ้าอาวาสปกครองมาแล้วสองรูปดังนี้ รูปที่หนึ่ง หลวงปู่บุญศรี ญาณธรรมโม ซึ่งท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย อยสามสิบหก รวมสิริอายุ เจ็ดสิบแปด ปี สามสิบเก้า พรรษา รูปที่สอง พระครูอัคธรรมานุสาร นิคมเหมลา อายุ สี่สิบหก ปี พรรษา สามสิบเจ็ด ท่านได้ลาออกจากเจ้าอาวาสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อไปปฏิบัติศาสนกิจ ต่างประเทศ วัดสาขาหลวงปู่ศรีมหาวีโรประเทศอังกฤษ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน คือพระอธิการอาคมอาภาปโร นาเมืองรัก อายุ หกสิบสาม ปี พรรษา สี่สิบเอ็ด ที่ตั้งปัจจุบันอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่ที่ สิบห้า บ้านน้ำคำน้อย ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร สังกัดภาคสิบธรรมยุทธ์ วัดห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศเหนือ ห้า กิโลเมตร อยู่กลางป่ายางทึบ พื้นที่ป่ากว้าง หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ เป็นป่าไม้สมบูรณ์ร่มรื่น เงียบสงบ เหมาะสำหรับนั่งสมาธิภาวนา อุโบสถแห่งนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เสร็จสมบูรณ์มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว งบประมาณในการก่อสร้าง มาจากศรัทธาของประชาชน จำนวน ยี่สิบ ล้านบาท โดยแรงงานส่วนใหญ่เป็นคณะสงฆ์ วัดสาขา วัดหลวงปู่ศรีมหาวีโร มาร่วมก่อสร้าง และมีขนาดกว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ยาว สี่สิบ เมตร เป็นอุโบสถแบบอเนกประสงค์ ใช้เป็นทั้งหอฉัน ศาลาทำวัดสวดมนต์ และอุโบสถสังฆกรรม ดังนั้นพระราช พัชรยานมุนีจึงดำริให้เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน จัดให้มี การสวดถอนสีมาและงานตัดลูกนิมิต วัดป่าน้ำคำน้อย จึงได้จัดงาน พิธีปิดทองฝังลูกนิมิต ขึ้นในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท้ายนี้ในนามอำเภอเมืองยโสธร ต้องกราบขอบพระคุณและขอต้อนรับ คณะพระเถรานุเถระ และคณะญาติธรรมทุกท่านที่มาร่วมงานในพิธีตัดลูกนิมิตวัดป่าน้ำคำน้อยในวันนี้ ซึ่งลำดับต่อไปผมขออนุญาตกราบเรียน พระเดชพระคุณพระราชพัชรยานมุนีประธานสงฆ์ และท่านผู้ว่าการจังหวัดยโสธรท่านจุลธียังตรง ได้ดำเนินการ ในขั้นตอน ในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้วางพระไตรจีวรและปิดทองลูกนิมิตลูกเอก ขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่าน ในอำเภอแล้วก็ท่านผอ.พระพุทธท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ครับแล้วก็เชิญนั่งประจำที่นั่งก่อนนะครับและเรียนเชิญทางคณะเจ้าภาพนะครับ ลูกนิมิตตั้งแต่ลูกที่หนึ่งถึง ลูกที่เก้านะครับประจำที่ลูกนิมิตเลยนะครับเรียนเชิญครับ เพราะว่าลำดับต่อไป ทางพระราชพัชรยานมุนี ขอขอไปเทละเทละลูกเทละแถว ขอเชิญลูกที่หนึ่งก่อนครับลุกขึ้นครับ ครับลุกขึ้นแล้วก็เดินไปประจำลูกนิมิตเลยครับลูกที่หนึ่ง ขอเป็นเป็นระเบียบก่อนนะครับ หนึ่งเสร็จแล้วก็ เชิญลูกที่สองนะครับ ต่อด้วยลูกที่สามครับ ลูกที่สี่ประจำลูกนิมิตเลยนะครับลูกที่ห้า ลูกที่หก ลูกที่เจ็ด ลูกที่แปด ครับ ประจำลูกนิมิตเสร็จแล้วก็รอสัญญาณนะครับ จากพระคุณท่านจะได้ให้สัญญาณ รอตัดลูกนิมิตนะครับ เชิญเชิญเชิญลุกเลยครับประจำลูกนิมิตเลยครับ ส่วนลูกเอกลูกที่เก้านั้นนะครับก็จะเป็นพระเดชพระคุณพระราชพัชรยานมุนีนะครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับท่านนายอำเภอท่านผอ.พระพุทธสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับแล้วก็ ทางท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับก็จะประจำลูกที่เก้าลูกเอกนะครับ ท่านเจ้าภาพประจำที่ลูกนิมิตเนี่ยนะครับ แต่ละลูกเลยนะครับ ให้พร้อมเพียงกันแล้วก็รอสัญญาณนะครับจากพระคุณท่านจะให้สัญญาณแล้วก็จะได้ ตัดหวายลูกนิมิตพร้อมๆกันนะครับ ครับเดี๋ยวรอให้ทางเจ้าภาพ แต่ละ ลูกนั้นพร้อมเพียงกันก่อนนะครับ นะครับ เมื่อพร้อมเพียงกันนะครับ พระเดชพระคุณพระราชพัชรยานมุนีนะครับก็จะได้นำประกอบพิธี ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระราชพัชรยานมุนี ประธานสงฆ์นะครับได้นำประกอบพิธี ตัดหวายลูกนิมิต เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรท่านนายอำเภอท่านผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยโสธรท่านหัวหน้าส่วนราชการ ครับประจำที่ลูกที่เก้าลูกเอกนะครับและท่าน เจ้าภาพทุกลูกนะครับเตรียมตัวพร้อมๆเพียงกันนะครับรอสัญญาณจากพระคุณท่านนะครับ ท่านเจ้าภาพเตรียมมีดให้พร้อมเลยนะครับตอนนี้ครับ
มีดด้วยสิ
เตรียมมีดก่อนนะครับเตรียมมีดให้พร้อมก่อน
โด โพธิยามุเล
เชิญตัดเลยครับ
สัก ยานังนันติวันดโนเอวังตวังวิจโย โห หิ ยันสุจยมังคะเลอปลาจิตาปัลลังเกสีเตปัสวิโภคะเลอภิเส
เก
เก
สั
สัมปพุ
มภพุทธานังอังคัมปันโตปโมนตติ
ทธานังอังคัมปันโต นาเตสุนังกันตังสุมังค
สุนังคันตังสุมังคลัง
ลังสุปาปา
สุปัมปะ
ตัง
ตัง
สุ
สุนติตังสุข
ขิตังสุขโน
โน
สุโม
สุโมโห
โน
โต
จะสุยิน
จะสุ ทังพัม
มัมมาจาริโส
มจาริสุปะทางคีน
ป ทังกินั
ั
งกายกร
งกาย กรรมัง
รมังวา
วาจา
จา กัมมังป
ทางคีน
ทั งกินัง
ังปะทางคีนังม
นั งมโน
โน
กัมมั
กัมมังป
งป ณิ
ณิทิ
ติ เตป
ปะทางคีนังปะทางคีนานิกันตาวานาล
ทังกินั งป ทัง นา นิกันตวานาลปันตาเต
บันตาเท
ป
ปะทางคีเน
ทั งกิ เน
สาธุพร้อมๆกันสามครั้งครับสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ
ดีใจเรื่องไอ้ปูได้ไปเฮ็ดบุญน้ำปู ครับ
ลำดับต่อไป ขอกราบ นิมนต์ กราบนิมนต์พระราชพัชรยานมุนี ได้กล่าวสัมโมทนียกถานะครับ ขอกราบนิมนต์ โอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระราชพัชรยานมุนีได้กล่าวสัมโมทนียกถา แล้วก็จะได้ อนุโมทนากรวดน้ำรับพรในลำดับต่อไปครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเพื่อความสะดวกเรียบร้อยราบรื่นดีงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีโอกาสดีซึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ทาง ฝ่ายบ้านเมืองมีท่านผู้ว่า ท่านนายอำเภอ มีพระเจ้าประสงค์พระแม่ครูบาอาจารย์ก็มีเยอะ ขั้นตอนปิดอะไร ฝ่ายคณะสงฆ์ยังไม่ให้ปิด เอาไว้ที่หลัง